พว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป2 คณิตศาสตร์ เล่ม 1
โจทย์ปัญหาการบวกการลบ มาดูตัวอย่างแรกกันเลยนะครับ ในกล่องมีกระดาษสีฟ้าและสีชมพูเท่านั้น เป็นกระดาษสีฟ้า 258 แผ่น และกระดาษสีชมพู 149 แผ่น กล่องใบนี้มีกระดาษทั้งหมดกี่แผ่น วิธีหาคำตอบ 258 บวก 149 ตัวอย่างที่ 2 ครูจัดลูกปัดใส่ถาด 150 เม็ด ใช้ทำกิจกรรมการสอน 85 เม็ด เหลือลูกปัดในถาดกี่เม็ด วิธีหาคำตอบ 150 ลบ 85 ตัวอย่างที่ 3 ออนสะสมสแตมป์ได้ 437 ดวง ซึ่งน้อยกว่าสแตมป์ที่แหวนสะสมไว้ 49 ดวง แหวนสะสมสแตมป์ได้กี่ดวง วิธีหาคำตอบ 437 บวก 49